สวัสดีเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะครับเราจะมาถ่ายรูปแต่งรูปสินค้าขายออนไลน์แบบนี้นะครับโดยใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราไปถ่ายรูปกันเลยนะครับผมใช้ iPhone นะครับเพื่อนๆก็เปิดมือถือนะครับเปิดกล้องเลยครับแต่ว่าผมจะมีตัวช่วยคือผมจะมีกล่องถ่ายรูปแบบนี้นะครับเวลามันถ่ายมันจะง่ายดีนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ถ่ายได้เลยครับแล้วก็ไปตัดพื้นหลังแบบใช้แอปนะครับมันจะตัดง่ายนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีพวกฉากหลังแบบนี้ก็เป็นกำแพงก็ได้ครับกำแพงสีขาวอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเน้นถ่ายแสงกลางวันนะครับให้มันสว่างๆหน่อยเท่านั้นก็พอนะครับแต่แต่ถ้าใครมีกล่องแบบนี้ก็ถ่ายกลางคืนได้ครับไม่มีปัญหาอ่ะเดี๋ยววันนี้สินค้าเราจะเป็นหมวกหมวกแดงนะครับหนูน้อยหมวกแดงนะครับผมก็วางไว้แล้วนะครับแล้วก็เตรียมถ่ายแล้วนะครับแต่ว่ามือถือเนี่ยถ้าเกิดอันนี้คือถ่ายแนวตั้งนะครับเวลาเราวางแบบนี้มันจะอาจจะไม่เต็มนะครับแนะนำให้พลิกพลิกโทรศัพท์แบบนี้ครับพลิกลงมาแบบนี้ปึ๊บอย่างนี้ไงแล้วก็วางแบบนี้ครับมันจะถ่ายง่ายเห็นไหมถ้าถ่ายแนวตั้งครับเนี่ยเพื่อนๆก็ถ่ายได้เลยครับเนี่ยเห็นปะแล้วก็ค่อยๆนี่ขึ้นไปแต่ว่าถ้าเป็น iPhone อ่ะแตะหนึ่งทีก่อนครับแล้วก็มันจะขึ้นรูรับแสงเพื่อนก็ปรับนะครับปรับขึ้นครับให้มันสว่างเห็นปะตรงหมวกครับมันจะสว่างขึ้นนะครับเนี่ยแตะตรงกลางให้มันมืดๆแล้วก็ถ่ายได้เลยครับแล้วก็กดโชว์เสร็จแล้วครับผมหมุนกลับมาปุ๊บดูรูปนะครับนี่ครับถ่ายได้แล้วประมาณนี้อ่ะเราไปแอปแต่งรูปกันเลยนะครับผมจะใช้ photoroom นะครับ photoroom อันนี้นะครับเขาให้อัปเดตเราก็อัปเดตได้เลยนะครับเปิดได้เลยครับเปิดมาครับมันก็จะมี template ให้เราเลือกนะครับอันนี้ที่ผมทำค้างไว้ก็คือในหน้าแรกนะครับมันก็จะมีหมวกอยู่แล้วครับเนี่ยครับหมวกนะครับแต่ว่าให้ดูนะครับอันไหนที่เออมีอันเดียวครับที่ไม่ฟรีครับคืออันเนี้ยอันเนี้ยคือฟรีครับอันอื่นคือไม่ฟรีนะครับที่เป็นมงกุฎก็กดไปนะครับเขาก็ให้เลือกรูปมาแทนที่หมวกแล้วก็กดไปเลยครับแทนที่นะครับแล้วก็เลือกรูปที่เราถ่ายหมวกเมื่อกี้เลยนะครับมันก็จะตัดพื้นหลังให้เรานะครับแค่นี้เองครับเห็นไหมแล้วก็ใส่เงาให้เราเสร็จสรรพนะครับแล้วก็ปรับขนาดครับเห็นไหมปรับขนาดปรับมุมไว้ซ้ายไว้ขวาก็แล้วแต่เรานะครับเนี่ยเห็นไหมง่ายๆครับง่ายๆมากๆครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยพื้นหลังก็สามารถปรับพื้นหลังได้ก็แตะที่พื้นหลังนะครับแตะที่พื้นหลังสีขาวๆนะครับเนี่ยแล้วก็เลือกนะครับเนี่ยฉากหลังแบบนี้นะเห็นปะตรงเนี้ยเป็นฉากหลังเลือกตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยผมเอาสีแบบเมื่อกี้เห็นไหมโทนสีเห็นไหมครับแล้วก็ไอ้ตรงบอลลูนเนี่ยกลมๆเนี่ยก็แตะเข้าไปครับเปลี่ยนสีก็ได้มาเป็นสีเหลืองเพื่อนๆก็ไปดูคู่สีก่อนก็ได้ครับสีไหนที่มันตัดตัดกันก็ประมาณนั้นนะครับหรือว่าจะค่อยๆปรับก็ได้เนี่ยอย่างอันเนี้ยฟอนต์เนี่ยแตะเข้าไปแล้วก็เลือกสีดำแล้วผมก็จะปรับพวกฟอนต์นะครับพวกขนาดนะครับเนี่ยตรงเนี้ยตัวอักษรข้อความเปลี่ยนข้อความก่อนเปลี่ยนว่า สามร้อย บาทแล้วกันนะ สามร้อย บาทนะครับ สื่อสารกันแบบง่ายๆนะประมาณนี้ สามร้อย บาท ปึ๊บ เห็นไหม สามร้อย บาท สีมันจะคล้ายๆพวกอะไรนะ เอ่อ วัตสันใช่ไหม โทนสีวัตสันอะประมาณเนี้ย เห็นปะ เจ๋งเลยนะครับ ไม่ชอบพื้นหลังก็เลือกได้ เลือกพื้นหลัง เลือกตรงนี้ กดตรงนี้ อ่ะ เปลี่ยนฟอนต์ได้ ทำให้ดูก่อน เปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เห็นไหม รอแป๊บหนึ่งครับเนี่ย ไม่ชอบก็ลองเปลี่ยนดู เห็นปะ เปลี่ยนฟอนต์ได้ อยากเปลี่ยนสีก็แตะเปลี่ยนสี แต่ว่าทริคก็คือตัวฟรีเขาจะมีลายน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีสองทริค ถ้าไม่อยากได้ลายน้ำก็คือซื้อนะครับ กับ อ่า สองก็คือเอาไปลบทีหลังนะครับ ลบออกข้างทีหลังนะครับ แล้วก็ อ่า เราทำแบบเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วเวลา crop มันก็จะไม่โดนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเซฟแบบมีพื้นหลังแล้วก็ไปลบให้ดูใน Snapseed นะครับ อ่ะ เซฟเลย เลือกเลยครับ บันทึกนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีเนาะ เสร็จแล้วเห็นปะ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึง อ่ะ เดี๋ยว Snapseed นะครับ ผมสอนไปแล้วแหละ แต่ว่าเผื่อใครมาดูคลิปนี้คลิปเดียวก็จะได้เก่งไปเลยนะครับ เปิดรูปภาพมาเมื่อกี้นะครับ คำสั่งลบอยู่ไหน เราไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไขภาพนะครับ แก้ไขภาพ อ่า แล้วก็ซูมครับ ไถเลย ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะไปดูดตรงอื่นมาให้ครับ เห็นไหม ถ้ามันไม่เนียนก็ปัดปัดไปสองสามที เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ถูกไป แล้วก็ส่งออกนะครับ ส่งออก ส่งออกนี่นะ แล้วก็ส่งออกอีกที เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูผลงานชิ้นโบแดงของเรานะครับ นี่ไง ลบให้แล้ว ง่ายไหมล่ะ ไม่ถึง ห้า นาทีจริงๆนะ ถ้าจะขายของนะครับ แล้วก็ไปโพสต์ขายได้เลยครับ ให้มันแบบสวยๆประมาณนี้นะครับ จริงๆมันใส่ขอบใส่อะไรด้วยได้ด้วยนะ ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ในแอป ไอ้เจ้าเมื่อกี้ที่ทำนะครับ มันทำได้หลายอย่างนะครับ photoroom อ่ะ อ่ะ ลองเล่นดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ใครอยากเข้ากลุ่มแปะให้แล้ว บาย